แสงจันทร์หกสิบเอ็ดถึงหกสิบสี่จบ หกสิบเอ็ด ขีดตั้งขีดตั้ง ฮินลารีหยุดชั่วครู่ เราอาจต้องรีบเรื่องนี้เพราะเดือนหน้าจักรวรรดิคาคินจะล่องเรือวาฬดำไปยังทวีปมืดเพื่อคัดเลือกผู้สืบอดบัลลังก์ ทวีปมืด เป็นคำที่คุ้นหูดีถ้าคิกิจำไม่ผิดมันน่าจะยังไม่ได้ถูกนำมาใช้ในเกมอย่างเป็นทางการนะ อย่างไรก็ตามนั่นไม่ใช่ประเด็นในตอนนี้ประเด็นคืออย่างที่ฮิลลาบอกเราต้องรีบอย่างมากมิฉะนั้นจะยากมากที่จะไล่ตามทันหากเราล่าช้าจนกระทั่งศัตรูขึ้นเรือมาได้ ถ้าอย่างนั้นเรามาวางแผนกันเลยดีกว่า อัศวินตอบสนองอย่างรวดเร็วหันไปมองคุโรโร่ทันที ถึงแม้ฉันจะไม่พูดออกไปท่านผู้บัญชาการก็คงคิดเรื่องนี้ไว้แล้วใช่ไหมคะ คุโรโร่เงยหน้าขึ้นมองไปรอบๆแล้วพูดเบาๆว่า เอาละงั้น กลุ่มแฟนทอมทรูเป้ประกอบด้วยสมาชิก สิบสาม คนและปัจจุบันแบ่งออกเป็น หก กลุ่มเพื่อปฏิบัติการ เฟตันและฟิงสออยู่ในกลุ่มหนึ่ง โนบุนางะและอุโวมินออยู่ในอีกกลุ่มหนึ่ง มาจิและแฟรงคลินอยู่ในกลุ่มที่สาม และชิชิโครอลอโลและชิล่าอยู่ในกลุ่มที่สี่กลุ่มทั้งสี่นี้มีหน้าที่ติดตามหาตัวผู้กระทำผิดตัวจริงที่ขโมยดวงตาของซาราซา เลฟและทีมพลซุ่มยิงมีหน้าที่ติดตามความเคลื่อนไหวของฮิโซกะ ในขณะที่ปาคุโนดะและคาร์ลอโตมีหน้าที่กำจัดอุปสรรคใดๆที่ขัดขวางการเคลื่อนไหวของพวกเขา เนื่องจากตารางเวลาค่อนข้างแน่น ทุกคนจึงเริ่มทำงานทันทีที่จัดเตรียมทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว จริงเหรอเนี่ยมันเป็นเรื่องโลจิสติกเหรอ ถึงแม้ฉันจะไม่ใช่นักสู้หลักแต่ฉันก็อยากร่วมงานกับคุณคิกิมากเลย นักดาบถอนหายใจ เอาละไม่ควรประมาทฮิโซกะด้วยเช่นกัน เราควรเริ่มสืบหาที่อยู่ของเขาเสียตั้งแต่ตอนนี้ เพราะหากมีใครมาแทรกแซงในช่วงเวลาสำคัญเช่นนี้ คงไม่ดีแน่ พวกที่เหลืออยู่ของเผ่ากุรอตะ ข้าไม่คิดว่ามันจะบานปลายขนาดนี้ เราปล่อยให้เขาทำลายแผนของเราไม่ได้ ปักโนดาที่ยืนอยู่ข้างๆครุ่นคิดอย่างหนัก หวังว่าเรื่องนี้จะคลี่คลายได้ในเร็วๆนี้ พูดตรงๆก็คือมันหมายถึงการอยู่เฝ้าระวัง เคิร์ตเม้มริมฝีปากดูไม่เต็มใจอย่างยิ่งแต่เขาก็เข้าใจว่าตัวเองเป็นเพียงตัวประกอบในเรื่องนี้ ดังนั้นเขาจึงไม่พูดอะไรเพิ่มเติม ฉันจะทิ้งหุ่นกระบอกไว้ตัวหนึ่ง ชีชีคิดทบทวนแล้วรู้สึกว่าเตรียมตัวให้พร้อมกว่านี้ดีกว่า ถ้าไม่นับตระกูลคุรอตะฮิโซกะเป็นบุคคลที่มีความเสี่ยงสูง ถ้าเราทิ้งหุ่นเชิดไว้ที่นี่ฉันจะสามารถติดตามสถานการณ์ของคุณได้ตลอดเวลา เนื่องจากฟูเนียกำลังยุ่งอยู่กับคิวลัวและเอาลูกะ ชิชิเลยตัดสินใจฝากออโรราไว้ที่นี่ ส่วนคนอื่นๆนั้นเธอจัดให้ไปจือเดินตามหลังมาติดๆเพื่อให้ทุกคนสามารถติดตามสถานการณ์ของกันแอลกันได้ทันที ดังนั้น แผนการดำเนินไปอย่างราบรื่นมากหลังจากนั้นไม่นานคุโรโรก็ปิดหนังสือและลุกขึ้นยืน ชายหนุ่มหรี่ตาลงเล็กน้อยม่านตาสีดำสนิทราวกับหินออฟซิเดียนนั้นลึกล้ำจนยากจะหยั่งรู้ แผ่ความเย็นยะเยือกออกมาเล็กน้อยในขณะนี้ เขาพูดด้วยน้ำเสียงสงบราวกับกำลังประกาศคำพิพากษาครั้งสุดท้าย เป็นสัญญาณว่าการล่าของแมงมุมกำลังจะเริ่มต้นขึ้น มาเริ่มกันเลยดีกว่า บทที่ เจ็ดสิบสาม แสงแดดยามเช้าเจิดจ้าและอบอุ่นส่องลงมายังพวกเราวันนี้จะเป็นอีกวันที่สวยงาม ฟูเนียหรือที่รู้จักกันในชื่อคิกิตื่นเช้าเหมือนเช่นเคยเธอลงจากเตียงวางเท้าเปล่าลงบนพื้นแล้วกางแขนออกเพื่อให้แสงแดดส่องเข้ามาในห้อง ห้องที่มืดสลัวก็สว่างขึ้นอย่างรวดเร็วและเต็มไปด้วยชีวิตชีวา เออ พี่สาว บนเตียงนุ่มๆผ้าห่มที่โป่งเล็กน้อยขยับเขยื้อน เด็กหนุ่มผมดำขยี้ตาก่อนจะแอบมองออกไปแต่ทันทีที่สายตาประสานกับฉีฉี เขาก็ยิ้มกว้างออกมาทันที สวัสดีตอนเช้า อรุณสวัสดิ์อาลูค่า ชีชีส่งยิ้มอย่างอ่อนโยนแล้วถอยหลังไปสองสามก้าว โดยไม่ทันตั้งตัวอัลก้าฉวยโอกาสและพุ่งเข้าหาอย่างแผ่วเบา ราวกับพยายามจับผีเสื้อไว้ในฝ่ามือ การเคลื่อนไหวของเธอนั้นเบาและสง่างาม จากนั้นเสียงยั่วยวนของเธอก็ดังไปถึงหูของคิกิอย่างรวดเร็วว่า ฉันอยากได้จูบ เหนียวหนึบจังเลยทั้งเช้าขนาดนี้ คิวลัวที่นอนอยู่ข้างๆอัลก้าดูเหมือนจะตื่นเพราะเสียงของทั้งสองคน เขาดูพูดไม่ออกเล็กน้อยยืดตัวแล้วก็หาวอย่างแรง คิกิยิ้มแล้วพูดว่า คิวลัวอยากได้จูบอรุณสวัสดิ์ด้วยไหม คิวลัวสำลักเล็กน้อยจากนั้นใบหน้าขาวเนียนของเขาก็แดงระเรื่อราวกับแมวขนลุกผือ ฉันไม่ใช่เด็กแล้ววะนะ พูดถึงเรื่องนี้ตั้งแต่ร่างเดิมของเซี่ยเคอและฉีฉีออกจากที่นี่ไป พวกเขาก็นอนด้วยกันแบบนี้ตลอดเลย ไม่มีเหตุผลอะไรเป็นพิเศษหรอกค่ะ เพียงเพราะอัลก้าและนานิก้าไม่อยากจากคิกิไปเลย ถึงขนาดที่พวกเธอแยกจากฟูเนีย หุ่นเชิด ไม่ได้แล้วแม้กระทั่งจับมือกันตอนนอนด้วยซ้ำคิกิดูยุ่งอยู่ตลอดเวลาและเธอยังเข้าไปพัวพันกับอาชญากรที่ทางการต้องการตัวระดับสูงอย่างกลุ่มแฟนทอมทรูปอีกด้วย แม้ว่าคิวลัวจะเชื่อมั่นในความสามารถของพี่สาว แต่เขาก็เป็นห่วงไม่ได้เพราะเธอมักจะทำเรื่องอันตรายอยู่เสมอ คิวลัว คิวลัวยังคงเหม่อลอยอยู่เมื่อจู่ๆกลิ่นที่คุ้นเคยก็ลอยมาแตะจมูก ก่อนที่เขาจะทันได้ตอบสนองหญิงสาวก็ดึงเขาเข้าไปกอดอย่างอ่อนโยนแล้ว จริงๆนะยายโง่คิกิ คิวลัวรู้สึกตกใจเล็กน้อยแต่ก็ตั้งสติได้เร็วและสุดท้ายก็แค่ส่งเสียงฮึดฮัดออกมา หลังจากจัดการเรื่องพวกนั้นเสร็จแล้ว อย่าลืมกลับมาเร็วๆนะโอเคไหม อ้อมกอดของเด็กสาวอบอุ่นราวกับแสงแดดภายนอก และยังอบอวลไปด้วยกลิ่นอายของแสงแดดอีกด้วย ทุกครั้งที่คิวลัวแสดงสีหน้ากังวล เธอก็จะกอดเขาแบบนี้เสมอเป็นการปลอบโยนอย่างเงียบๆเพื่อไม่ให้เขารู้สึกไร้เรี่ยวแรง เหมือนกับการต่อยสำลี อูยออลูกาก็อยากกอดด้วย อัลก้าซึ่งยืนอยู่ด้านข้างพองแก้มและส่งเสียงไม่ค่อยพอใจเล็กน้อย ไม่นานหลังจากนั้นเด็กชายก็กระโดดขึ้นและพุ่งเข้าใส่พวกเขา ทำให้ชิชิและคิวลัวกระเด็นกลับไปบนเตียง กลายเป็นการกอดกันสามคน เอาลูค่าและนานิการักพี่สาวและพี่ชายของพวกเธอมากที่สุด ชีวิตประจำวันของเด็กแฝดสามนั้นสงบสุขและมั่นคง และคิกิก็ชอบความรู้สึกนี้มาก ในขณะเดียวกันทางอีกฝั่งหนึ่ง นั่นเป็นความสามารถที่อันตรายอย่างแท้จริง ปาคุโนดะเห็นความทรงจำของคุราปิก้าแล้วก็ลืมตาขึ้น คิ้วขมวดเล็กน้อยขณะมองชิชิด้วยสีหน้าไม่พอใจ ฉันคิดว่ากำจัดเขาออกไปให้เร็วที่สุดน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดนะคะ คุณคิกิ อาจกล่าวได้ว่าพลังเน้นที่เกิดขึ้นจากความหมกมุ่นในความเกลียดชังของพวกเขานั้น ถูกสร้างขึ้นมาโดยเฉพาะสำหรับกลุ่มแฟนทอมทรูป โดยแต่ละพลังมีเป้าหมายเฉพาะที่แตกต่างกันสำหรับกลุ่มนี้ น่าเสียดายที่ถึงแม้เขาจะพยายามทุกวิถีทางแล้ว คุราปิก้าก็ยังล้มเหลวล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงและเขาไม่คาดคิดเลยว่าการแก้แค้นของเขาจะจบลงเร็วขนาดนี้ คุณเป็นใครกันแน่ คุราปิก้าจ้องมองหญิงสาวผมสีเงินอย่างตั้งใจ ดวงตาของเธอถูกปกคลุมด้วยเสื้อผ้า ผู้หญิงคนนี้คือสาเหตุหลักที่ทำให้เขาประสบความล้มเหลว ที่จริงแล้วตั้งแต่แรกเริ่มที่เขาสบตากับดวงตาสีฟ้าคู่นั้น เขาก็รู้ชะตากรรมของตัวเองแล้ว ผู้หญิงคนนี้แข็งแกร่งมากแต่ไม่ใช่ในความหมายแบบดั้งเดิม เมื่อรู้สึกว่าชีวิตของตนตกอยู่ในอันตราย สัญชาตญาณทางชีวภาพของเขาก็ทำงาน เหงื่อผุดขึ้นบนหน้าผากก่อนจะค่อยๆไหลลงมาตามแก้มคุราปิก้าไม่กลัวความตาย เพราะเขาได้ทุ่มเททุกอย่างไปแล้วตั้งแต่วินาทีที่ตัดสินใจแก้แค้น ระวังคำพูดของคุณเวลาคุยกับน้องสาวนะ พัดกระดาษฟาดเข้าที่หลังของเขาอย่างแรง เสียงดังลั่นเคิร์ตโมโหเขามานานแล้วเขาช่างกล้าปฏิบัติต่อน้องสาวของเขาด้วยท่าทีเย่อหยิ่งเช่นนี้ได้อย่างไร ผมสบายดีครับเคิร์ต คิกิปลอบโยนน้องชายของเธอจากนั้นหันไปมองคุราปิกาที่ดูเหมือนพร้อมจะตายอยู่แล้ว อืมเราจะเริ่มจากตรงไหนดีคุราปิก้าเออฉันเรียกคุณแบบนั้นได้ไหม คุราปิก้าตอบอย่างไม่แยแสว่าฉันไม่มีอะไรจะคุยกับกลุ่มแฟนทอมทรูป เธอก็รู้ว่าผลลัพธ์จะเป็นแบบนี้อยู่แล้ว อย่างไรก็ตามฉีฉีไม่อยากเสียเวลาพูดเรื่องนี้ให้เสียเวลาเปล่า พาร์เกอร์ ฉันขอความช่วยเหลือจากคุณได้ไหม คิกิหันหลังกลับไปมองปักโนดะ แม้ว่าปักโนดาจะไม่เห็นด้วยแต่เธอก็ยอมรับคำขอโดยกล่าวว่า ฉันเข้าใจ คุราปิก้าเตรียมพร้อม แกต้องการจะทำอะไรกับฉัน ไม่มีอะไรหรอกค่ะ ฉีฉีกล่าว ฉันแค่รู้สึกเสียใจที่เธอไม่รู้เรื่องอะไรเลยมานาน หลากหลาย ก่อนที่คุราปิก้าจะทันได้เอ่ยเสียงตกใจ ปาคุโนดะก็ยกปืนขึ้นเสียงดังปังกระสุนที่สร้างจากพลังเนนของเธอพุ่งออกจากปืนและพุ่งเข้ากลางหน้าผากของคุราปิก้าอย่างจัง ความทรงจำที่ถูกเก็บไว้ในกระสุนละลายเข้าสู่สมองของคุราปิก้าเหมือนลูกอมที่ตกลงไปในน้ำ ข้อมูลมากมายหลั่งไหลเข้ามาในทันที และภาพต่างๆปรากฏขึ้นต่อหน้าต่อตาเขานี่คือความจริงเกี่ยวกับการกวาดล้างตระกูลคุโรตะ มันโกหก มันเป็นเรื่องโกหกทั้งหมด พวกเจ้าฆ่าคนของข้า คำโกหกเช่นนี้หลอกข้าไม่ได้ กลุ่มแฟนทอมทรูเป้ไม่ใช่ผู้ก่อเหตุสังหารหมู่ตัวจริงเหรอ เขาจะยอมรับเรื่องนี้ได้อย่างไร ไม่นั่นไม่ถูกต้องพวกเขาหลอกลวงเขามาตลอด น่าเสียดายที่นั่นคือความจริง เสียงของปักโนดะสงบลง พูดตามตรงเราไม่ได้สนใจเรดไอหรอกเราแค่ได้ยินมาว่าพวกนักสะสมดูเหมือนจะพบที่ซ่อนของตระกูลคุรุตะแล้ว เป้าหมายที่แท้จริงของเราคือนักสะสมคนหนึ่ง แต่เราสายเกินไปแล้ว หกสิบสอง ขีดตั้งขีดตั้ง นักสะสมที่ชื่นชอบดวงตาจะสะสมแม้กระทั่งดวงตาธรรมดาธรรมดาเพื่อความเพลิดเพลินหรือความบันเทิงของตนเอง หลังจากทรมานและฆ่าซาลาซารวมถึงขโมยดวงตาของเธอและด้วยความหลงใหลในดวงตาของมนุษย์ จึงไม่น่าแปลกใจที่หญิงงามที่สุดเจ็ดคนของโลกจะไม่พลาดดวงตาสีแดงเพลิงคู่นั้น กล่าวอีกนัยหนึ่งกลุ่มแฟนทอมทรูเป้และคุราปิก้าอาจมีเป้าหมายเดียวกันคือการแก้แค้น บทที่ เจ็ดสิบสี่ ความจริงที่ถูกปกปิดมานานกว่าทศวรรษได้ปรากฏขึ้นอีกครั้งในที่สุด แม้ว่ากลุ่มแฟนทอมทรูเป้จะไม่ได้บริสุทธิ์อย่างสิ้นเชิงในเรื่องนี้ แต่พวกเขาก็ไม่ใช่ผู้กระทำผิดหลัก ความชั่วร้ายการปล้นสะดมและการฆ่าฟันทั้งหมดไม่ได้เกิดจากความโลภ กลุ่มแฟนทอมทรูปก่อตั้งขึ้นด้วยเจตนารมณ์ที่จะปกป้องเด็กๆในเมืองเมเทอร์ซิตี้จากการถูกทารุณกรรมเช่นเดียวกับซาลาซา และปรากฏว่าพวกเขาประสบความสำเร็จอย่างมากจริงๆ การรุกรานอันโหดร้ายและการปล้นสะดมอย่างไม่ปราณีได้ทิ้งร่องรอยลึกไว้ในโลกภายนอก นับจากนั้นเป็นต้นมาไม่มีใครกล้าไปล่วงเกินพวกเขาหรือแม้แต่คิดที่จะหลีกเลี่ยงพวกเขาเลย ใช่แล้วโลกนี้ช่างโหดร้ายผู้แข็งแกร่งย่อมเอาเปรียบผู้ที่อ่อนแอกว่า เพื่อที่จะหาตัวผู้กระทำผิดที่แท้จริง พวกเขาได้รวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้องมาเป็นเวลาหลายปีแล้ว อย่างไรก็ตามผู้บงการเบื้องหลังนั้นซ่อนตัวได้ดีมากและใช้วิธีการที่ชาญฉลาดและลับสุดยอด ดังนั้นพวกเขาจึงจัดการกับศัตรูที่ปรากฏอยู่บนพื้นผิวได้เพียงบางส่วนเท่านั้น จนกระทั่งต่อมา พวกเขาได้รับข้อมูลจากชีล่า ในเวลานั้นตำนานเรื่องสาวงามทั้งเจ็ดเป็นที่นิยมอย่างมากในสังคม และหนึ่งในสาวงามทั้งเจ็ดนามว่า ตาแดงก็ดึงดูดความสนใจของเฮล่า เธอเริ่มต้นจากจุดนี้และในที่สุดก็พบเบาะแส ปรากฏว่าตู้ปลาเรดไอนั้นมีวางขายในตลาดมานานแล้วแต่เป็นของหายากมากและมีมูลค่าสูง ซึ่งทำให้นักสะสมหลายคนต่างต้องการครอบครอง ดังนั้นเธอจึงทำการสืบสวนชนเผ่าคุรุตะอย่างละเอียดถี่ถ้วน และความพยายามของเธอก็ประสบผลสำเร็จเมื่อเธอพบที่ซ่อนของพวกเขาและได้พูดคุยกับชาวบ้านในพื้นที่ จากนั้นเธอเล่าแผนการล่อศัตรูให้คณะละครฟัง และในขณะเดียวกันก็ขายข้อมูลนั้นในราคาสูงในตลาดมืด ซึ่งนำไปสู่การสังหารหมู่ชนเผ่ากูตะ พวกนักสะสมที่โลภมากจ้างทหารรับจ้างมาสังหารหมู่ชาวบ้านและควักลูกตาของทุกคนออกมา อย่างไรก็ตามดูเหมือนจะมีบางอย่างผิดพลาดไป ทหารรับจ้างวางแผนล่วงหน้าทำให้กองกำลังที่ตามมาทีหลังจับตัวประกันได้เพียงไม่กี่คนเท่านั้น มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ นักดาบไขว้แขนไว้ที่อกและถึงแม้จะกำลังพูดคุยเรื่องที่จริงจังมาก ใบหน้าของชายหนุ่มก็ยังคงร่าเริง เมื่อมองย้อนกลับไปตอนนี้มันน่าเสียดายจริงๆ ฉันคิดว่าฉันจะจับไอ้สารเลวนั่นได้ในที่สุด หลังจากที่คุราปิก้าถูกจับตัวไป กลุ่มทั้งสองที่เหลืออยู่ที่ฐานก็มารวมตัวกัน อย่างไรก็ตามหลังจากที่ได้รู้เรื่องราวทั้งหมด พวกเขาก็ไม่ได้แสดงปฏิกิริยาอะไรมากนัก เพราะอย่างไรก็ตามกลุ่มแฟนทอมทรูปก็มีศัตรูมากมาย และพวกเขาคุ้นเคยกับการที่ผู้คนมาขอแก้แค้นอยู่แล้ว แล้วเราจะทำอย่างไรต่อไป หลังจากเงียบไปครู่หนึ่งปักโนตาจึงพูดขึ้นอีกครั้ง เราควรฆ่าเขาดีไหม การฆ่าเขาน่าจะเป็นวิธีที่ปลอดภัยที่สุด อัศวินตอบ เพราะความสามารถของเขานั้นอันตรายต่อพวกเรามากไม่ใช่เหรอ เอาจริงๆแค่มีฮิโซกะก็ยุ่งยากพอแล้วฉันไม่อยากเข้าไปยุ่งกับอีกคน ฮิโซกะ เมื่อได้ยินคำนั้นคุราปิกาที่ถูกมัดอยู่ก็ค่อยๆยกเปลือกตาขึ้นเล็กน้อย คิกิสังเกตเห็นรายละเอียดนี้ คุณรู้จักฮิโซกะเหรอ เธอหยุดชั่วครู่และโดยไม่รอคำตอบจากคุราปิกาเธอก็หันไปมองปาคุโนดะอย่างรวดเร็ว จริงเหรอพาเกอร์ จากนั้นปักโนดาจึงนึกขึ้นได้ว่า เมื่อคิดดูแล้วฉันก็รู้สึกแบบนั้นจริงๆ ภาพของฮิโซกะแอวบเข้ามาในความทรงจำของเธอในตอนนั้น แต่เธอไม่ได้สังเกตเห็นเพราะความสนใจของเธอไปอยู่ที่อื่น เธอเพิ่งนึกออกตอนนี้เมื่อมีคนพูดถึงขึ้นมา คุณรู้จักฮิโซกะไหม ฉันดูไม่ออกจริงๆ นักดาบเริ่มสนใจ ถ้าเป็นเช่นนั้นเราอาจจะไว้ชีวิตเขา ขีด คุณฉีฉี เมื่อเห็นว่าคิกิที่เดินอยู่ข้างหน้าเริ่มเดินช้าลง ชีล่าจึงเอียงศีรษะเล็กน้อยและส่งเสียงแสดงความลังเลออกมา มีอะไรผิดปกติหรือเปล่า มีข้อมูลใหม่จากทางฝั่งของฮิโซกะ ฮิซอโซ อ้อพูดถึงเรื่องนี้แล้วชีล่ายังไม่รู้ใช่ไหม คิกิหยุดไปครู่หนึ่งแล้วจึงพูดต่อ กล่าวโดยสรุปเขาเป็นคนอันตรายที่กำลังตามล่าสมาชิกของกลุ่มแฟนทอมทรูเป้อยู่ คุราปิก้ารู้ที่อยู่ของฮิโซกะโดยบังเอิญ และที่บังเอิญยิ่งกว่านั้นคือสถานที่สุดท้ายที่เขาถูกพบเห็นคือในอาณาจักรคาคิน ซึ่งเป็นที่ที่พวกเขากำลังจะออกเดินทางไป ข้อมูลได้มาจากออโรราแล้วส่งต่อโดยเซตสื่อข่าวที่อยู่ใกล้กับสมาชิกกลุ่มแฟนทอมทรูป ตอนนี้ทุกคนรู้ข่าวแล้วและแม้แต่บางกลุ่มที่ทำภารกิจเสร็จสิ้นแล้วก็กำลังเดินทางมาที่นี่ เมื่อได้ยินชื่อของฮิโซกะสีหน้าอันสงบนิ่งของโครอลอโลก็เริ่มแสดงอาการวิตกกังวลเล็กน้อย เป็นการดีกว่าที่จะกำจัดบุคคลอันตรายที่คุกคามกลุ่มให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ครั้งที่แล้วเขาประมาทและไม่ได้คาดคิดว่าฮิโซกะจะแกล้งตาย จึงหลอกทุกคนได้ง่ายๆเท่าหากพวกเขาได้เจอกันอีกครั้งในครั้งนี้ เขาจะไม่ทำผิดพลาดซ้ำสองอย่างแน่นอน หลังจากเข้าใจสถานการณ์แล้วชีล่าขมวดคิ้วเล็กน้อยและพูดอย่างระมัดระวังว่า งั้นดูเหมือนนะว่าเราต้องระมัดระวังให้มากขึ้น จักรวรรดิคาคินประเทศเล็กๆที่ตั้งอยู่บริเวณชายขอบของแผนที่ มีทรัพยากรธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ ตึกระฟ้าอันงดงามและราชวงศ์ที่ร่ำรวยมหาศาล การแย่งชิงบัลลังก์กำลังดำเนินไปอย่างดุเดือด ดังนั้นเราจึงเฝ้าระวังภัยคุกคามจากภายนอกอย่างเข้มงวด ฮิวลาเล่าถึงข้อมูลที่เธอรวบรวมได้แล้ว เป้าหมายของเราในครั้งนี้คือเจ้าชายองค์ที่สี่แห่งจักรวรรดิคาคิน องค์เดียวกับที่ผมกล่าวถึงไปก่อนหน้านี้เซลิโดนิตเกรโกโร ผู้ซึ่งเป็นนักสะสมร่างกายมนุษย์ชื่อดัง โดยเฉพาะอย่างยิ่งดวงตาของมนุษย์ การคัดเลือกผู้สืบทอดบัลลังก์แห่งจักรวรรดิคาคินจะเริ่มต้นอย่างเป็นทางการบนเรือวาฬดำ และจุดหมายปลายทางของวาฬดำตัวนี้ก็คือ ทวีปมืด ทวีปมืดทวีปที่เต็มไปด้วยสิ่งมหัศจรรย์แต่ก็เหมือนนรก เป็นที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตที่เหนือความเข้าใจของมนุษย์ คิกิเองก็อยากรู้เรื่องนี้มากเช่นกัน แต่น่าเสียดายที่เกมยังไม่ได้เพิ่มฟีเจอร์นี้เข้ามา ถ้าเธอไปที่นั่นจริงๆ เธอคงถูกกำแพงที่มองไม่เห็นขวางไว้ อ้อว่าแต่ จู่ๆฉีฉีก็นึกอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ มินลูคิติดต่อเธอเมื่อไม่กี่วันก่อน โดยบอกว่าอินลูมิพี่ชายของเขาได้รับภารกิจใหม่ที่เกี่ยวข้องกับเจ้าชายแห่งจักรวรรดิคาคิน และเขาอาจจะขึ้นเรือวาฬดำไปด้วย ชีล่ามองไปที่เธอ เป็นอะไรไป เปล่า มันไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอก คิกิถอนหายใจและส่ายหัว ฉันแค่คิดว่าถ้าฮิโซกะมาที่นี่เขาอาจจะมาเจอพี่ชายของฉันก็ได้ เมื่อพูดถึงเพื่อนของอินลูมิชิชิก็คิดถึงแต่ฮิโซกะเท่านั้น ชีล่ากระพริบตาแล้วพูดว่า อย่างนั้นเหรอ งั้นบางทีเราอาจจะได้เจอกันก็ได้นะ ชีชีเริ่มรู้สึกปวดหัว นี่มันเป็นเรื่องที่น่ารำคาญที่สุดเลย บทที่ เจ็ดสิบห้า งานเลี้ยงนี้จัดขึ้นในห้องโถงใหญ่ของพระราชวัง ซึ่งอยู่ห่างจากห้องบรรทมของสมาชิกราชวงศ์ ระหว่างพระราชวังทั้งสองแห่งมีสวนขนาดใหญ่คั่นอยู่ สวนแห่งนี้เงียบสงบในยามค่ำคืน และกลิ่นหอมของดอกไม้ลอยละล่องไปตามสายลมอย่างแผ่วเบา แทบไม่มีผู้คนสัญจรไปมาทำให้ที่นี่เป็นสถานที่ที่เหมาะสำหรับการเดินเล่นยามเย็น ว้าวนี่ดูเหมือนจะเหมาะมากสำหรับการฆาตกรรมและการปิดปากพยาน เซตสึขาวที่สิงร่างคุราปิก้ายังคงเฝ้าดูเหตุการณ์อยู่ แต่ถึงอย่างนั้นต่อให้เจ้าชายองค์นี้อยากจะฆ่าใครสักคน เขาก็ไม่จำเป็นต้องปิดบังหรอกใช่ไหม เขาเป็นคนที่น่ากลัวจริงๆ เฮ้เราฆ่าไอ้หมอนี่ซะเลยดีไหม ฉันว่าแม่คงจะดีใจมาก ไม่ต้องห่วงหลังจากที่เราจัดการพวกมันเสร็จแล้ว คุณก็สวมชุดเกราะที่ช่วยให้คุณลอบเข้าไปใต้ดินได้ เพื่อที่เราจะได้หนีไปอย่างเงียบๆ เซตสึขาวส่งเสียงเจ้ยแจ้วไม่หยุด ราวกับเด็กที่อยู่ไม่สุข แต่คุราปิก้าก็ยังคงเลือกที่จะเพิกเฉย และแสดงสีหน้าไร้ความรู้สึกเช่นเดิม อันที่จริงเขาปฏิเสธแผนของคิกิที่จะให้เซตสึขาวเข้าสิงร่างเขาตั้งแต่แรกแล้ว แต่เขาก็ถูกบังคับให้ทำเช่นนั้นอยู่ดี โดยอ้างว่าเป็นการป้องกันแต่แท้จริงแล้วเป็นการสอดแนม คุราปิก้าไม่รังเกียจที่จะถูกจับตามอง เพราะนั่นคือลักษณะความสัมพันธ์ของพวกเขา และการถูกจับตามองอาจช่วยให้ความสัมพันธ์ของพวกเขามั่นคงขึ้นได้ แต่สิ่งที่เขาไม่คาดคิดเลยก็คือ พวกเขาจะส่งอะไรแบบนี้มาให้ เฮ้คุราปิก้านายฟังฉันอยู่หรือเปล่า ไม่ยุติธรรมเลย คุณเมินฉันมาตลอดเลย พึ่งฉันจะไปฟ้องแม่ทีหลัง คุราปิก้า นี่คือพลังเนนใช่ไหม เขาบอกว่าเขาไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงพัฒนาพลังเนนได้ขนาดนี้ มีอะไรผิดปกติหรือเปล่า ดูเหมือนนะว่าเซลิโดนิสจะรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ เขาจึงหันกลับมาทันทีใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยรอยยิ้ม เปล่าไม่มีอะไรหรอก คุราปิก้ายังคงแสดงสีหน้าเรียบเฉย สายตาเหลือบมองไปรอบๆเล็กน้อย แค่คิดว่าทิศทางของวังมันค่อนข้างไกลนะ อ้อคุณสังเกตเห็นหรือเปล่า เซลิโดนิสกระพริบตายากที่จะบอกได้ว่าเขาประหลาดใจจริงใจจริงหรือเปล่า แต่คุณก็มาทันทีที่ฉันบอกเลยนี่นา คุณไม่กลัวเหรอว่าฉันจะมีแผนการอะไรซ่อนอยู่ คุราปิก้าจ้องมองเขาอย่างเย็นชา สิ่งที่นายพูดถึงซึ่งฉันสนใจก็คือดวงตาของเผ่าพันธุ์ฉันไม่ใช่เหรอ งั้นคุณก็รู้มาตลอดสินะกล้าหาญมากเลยนะ ดวงตาของเซลิโดนิสเหลือบมองไปรอบๆราวกับกำลังวางแผนชั่วร้ายอะไรบางอย่าง และรอยยิ้มที่น่ากลัวก็ยิ่งทวีความน่าเกรงขามมากขึ้นเรื่อยๆ คุณเป็นคนส่งมือสังหารไปเมื่อไม่กี่วันก่อนใช่ไหม หกสิบสาม ขีดตั้งขีดตั้ง คุราปิก้า ผมไม่มีหน้าที่ต้องตอบครับ เซลิโดนิส ส่วนผมเหรอ อืมผมไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่หรอก หลังจากที่เขาพูดจบความเงียบก็ปกคลุมไปทั่วบริเวณ ทั้งสองจ้องมองกันคนหนึ่งระแวงอีกคนหนึ่งดูสบายใจอย่างยิ่ง ลมเริ่มพัดเบาๆอีกครั้งพัดผ่านใบไม้ในวินาทีต่อมาคุราปิก้าสังเกตเห็นใครบางคนยืนอยู่ด้านหลังเขา สัญชาตญาณการเอาตัวรอดของเขาทำงาน และเขาก็หลบการโจมตีระลอกแรกได้อย่างรวดเร็ว ว้าวปฏิกิริยาตอบสนองของเขานั้นเร็วมาก ฉันแทบไม่เคยเห็นใครหลบการโจมตีของเขาได้เลย เซลิโดนิดไขว้แขนข้างหนึ่งไว้ที่หน้าอก ส่วนอีกข้างวางอยู่ที่คางสีหน้าประหลาดใจของเขาในครั้งนี้ดูจริงใจกว่าครั้งก่อนมาก อย่างไรก็ตามฉันยังคงแนะนำให้คุณอย่าขัดขืนโดยไม่จำเป็น ฉันรับประกันได้ว่าคุณจะตายอย่างสมบูรณ์และงดงาม เหมือนกับผู้คนของคุณ งั้นก็หมายความว่านายคือคนที่ทำลายล้างตระกูลคุรุตะเมื่อนานมาแล้วสินะ เมื่อได้ยินเช่นนั้นคุราปิก้าก็ทนไม่ไหวอีกต่อไปและตั้งท่าโจมตีทันที ใครจะรู้ล่ะ คำพูดของเซลิโดนิสยังคงเบาและสบายๆ ฉันไม่ได้ลงมือฆ่าหรอกอ้อถึงแม้ว่าฉันจะจ้างมือสังหารฝีมือดีและคนหั่นศพฝีมือเยี่ยมมาก็ตาม น่าเสียดายที่เขาหายตัวไปเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา ไม่อย่างนั้นฝีมือของเขาคงจะดีมากทีเดียว ไอ้สารเลว บอดี้การ์ดของเซลิโดนทั้งหมดเป็นผู้ใช้เนนระดับสูง และไม่ควรประมาทพวกเขาเด็ดขาด แม้ว่าคุราปิก้าจะมีพละกำลังมหาศาล แต่เขาก็เหนื่อยหอบอย่างรวดเร็วจากการต่อสู้ที่ดุเดือด ในช่วงเวลาสั้นๆนั้นเข็มพิษก็พุ่งออกมาจากพุ่มไม้มืดแทงเข้าที่ร่างกายของเขา ทันทีที่เข็มแทงคุราปิก้าก็เจ็บปวดอย่างแสนสาหัสและทรุดลงกับพื้น เหงื่อไหลท่วมหน้าผาก เข็มพิษนี้ทำมาจากพิษของงูที่มีพิษร้ายแรงที่สุดในกะคิน เพียงแค่หยดเดียวก็สามารถทำให้ร่างกายของคุณเป็นอัมพาตได้ทั้งตัว แล้วคุณก็จะค่อยๆตายไป แต่ไม่ต้องห่วงฉันจะควักลูกตาของคุณออกมาโดยไม่ให้ฉีกขาดก่อนที่คุณจะตายสนิท เซลิโดนยิ้มอย่างมีชัยและค่อยๆเดินเข้าไปหาคุราปิก้าทีละก้าว แต่ในขณะที่เขากำลังเอื้อมมือไปแตะคนที่อยู่ตรงหน้า ท่านลอร์ดเซตสึขาวมาถึงแล้ว เซตสึขาวที่เคยสิงร่างคุราปิก้าได้ปรากฏตัวออกมาในที่สุด และคราวนี้มันได้ไปเกาะอยู่ที่มือของเซเลสทีนแทน โอ้ไม่นะให้ฉันเฉลยปริศนานี้เถอะ ไอ้โง่ ไอ้บ้า ในเมื่อฉันคอยคุ้มครองอยู่คุราปิก้าจะถูกวางยาพิษได้ยังไง เซลิโดนิสรู้สึกว่าโลกหมุนคว้างในทันที ราวกับว่าเขากำลังถูกดึงลงสู่พื้นดินด้วยพลังอันมหาศาล อาการเวียนศีรษะยังคงโจมตีสมองของเขาอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งเขาหมดสติไป เมื่อเขาตื่นขึ้นมาอีกครั้งดวงตาของเขาก็ถูกปกคลุมด้วยความมืดมิด ตื่นแล้วเหรอ ผมคิดว่านี่น่าจะเป็นการพบกันครั้งแรกอย่างแท้จริงของเราเซลิโดนิสเกรคอ สี่ห้า ไม่สิยังมีมากกว่านั้น เซลิโดนิสมีความไวต่อกลิ่นของผู้คนมาก และสามารถรับรู้สถานการณ์โดยรวมภายในห้องได้อย่างรวดเร็ว อืม มีกลิ่นเลือดจางๆลอยมาในอากาศและรู้สึกชื้นๆดูเหมือนที่นี่จะเป็นห้องใต้ดินที่ไม่มีอากาศถ่ายเท อ้อห้องสอบสวนนี่เอง เจ้าต้องการทำอะไร เซลิโดนิสถาม ถ้าเจ้าต้องการเงินข้าก็ทำให้เจ้าได้ ห้าถึงแม้ข้าอยากจะพูดอย่างนั้นแต่เห็นได้ชัดว่ามันไม่ง่ายอย่างนั้นใช่ไหม เราได้เข้าถึงความทรงจำของคุณแล้ว ฉีฉีพ่นลมหายใจอย่างเย็นชาน้ำเสียงของเธอนั้นเย็นยะเยือก ในช่วงแรกๆเพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการได้ง่ายขึ้น คุณต้องร่วมมือกับมาเฟียและในช่วงเวลานั้นเองที่เด็กๆจากเมืองเมเทอร์ซิตี้ถูกลักพาตัวไปทีละคน โดยมีเด็กจำนวนมากหายตัวไปทุกวัน และในบรรดาพวกเขามีเด็กหญิงคนหนึ่งชื่อซาลาซา ซึ่งถูกมาเฟียฆ่าอย่างโหดเหี้ยม โดยควักลูกตาของเธอออกมาและตอนนี้ลูกตาเหล่านั้นถูกเก็บไว้ในโกดังของคุณ บางทีคุณอาจจำไม่ได้แล้วแต่ก็ไม่สำคัญอีกต่อไปแล้ว สิ่งที่คุณต้องรู้ตอนนี้ก็คือคุณไปหาเรื่องผิดคนแล้วและคุณต้องรับผลกรรมจากการกระทำของคุณ บทที่ เจ็ดสิบหก เซลิโดนิสเสียชีวิตจากการถูกทรมาน เช่นเดียวกับผู้ที่เคยตายด้วยน้ำมือของเขามาก่อน เขาคงไม่เคยนึกฝันว่าตัวเองจะลงเอยเช่นเดียวกับเหยื่อของเขา เขาหลับตาลงด้วยความหวาดกลัวและเจ็บปวด เรื่องราวทั้งหมดจบลงตรงนี้หลังจากนั้นชิชิก็รีบสั่งให้เซตสึขาวขโมยทุกอย่างจากโกดังของเซลิโดน โชคดีที่ดวงตาของซาลาซาได้รับการเก็บรักษาไว้อย่างดีมานานกว่าสิบปีและได้กลับคืนมาอย่างสมบูรณ์แล้ว ส่วนคุราปิก้าตามที่ตกลงกันไว้กลุ่มแฟนทอมทรูปไว้ชีวิตเขาและอนุญาตให้เขานำดวงตาสีแดงทั้งหมดจากโกดังไปได้ แล้วคุณวางแผนจะทำอะไรต่อไปล่ะ ขณะที่เธอกำลังจะจากไปฉีฉีมองเขาด้วยความสงสัย จะยังคงบริหารแก๊งมาเฟียต่อไปหรือ ผมยังทำเป้าหมายไม่สำเร็จทั้งหมดเลย คุราปิก้าประหลาดใจเล็กน้อยที่อีกฝ่ายเป็นฝ่ายเริ่มคุยกับเขาก่อน หลังจากคิดอยู่ครู่หนึ่งเขาก็มองไปข้างหน้าและพูดต่อ ยังมีดวงตาสีแดงเพลิงกระจัดกระจายอยู่ทั่วโลกอีก ผมอยากจะรวบรวมพวกมันให้หมดส่วนเรื่องที่จะเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่ผมรวบรวมพวกมันเสร็จแล้ว เอาจริงๆผมยังคิดไม่ถึงขนาดนั้นเลย จริงเหรอ งั้นก็ขอให้โชคดีนะ ฉีฉียิ้ม ความสัมพันธ์ระหว่างเราสองคนช่างซับซ้อนจริงๆ แต่โชคดีที่มันจบลงด้วยดีเอาละตอนนี้เราจะกลับไปที่ถนนเทรนดี้แล้ว และฉันคิดว่าเราคงไม่ได้เจอกันอีกแล้ว เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาชิชิจึงให้เซตสึขาวกลืนกินเซลิโดน แล้วปลอมตัวเป็นเขาเพื่อดำเนินกิจกรรมต่อไป เธอหายตัวไปจนกระทั่งการต่อสู้แย่งชิงบัลลังก์แห่งจักรวรรดิคาคินเริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการ ทุกคนต่างงุนงงกับการหายตัวไปอย่างกระทันหันของเจ้าชาย แต่ไม่มีใครกล้าสืบสวนเพิ่มเติม และเรื่องนี้ก็ค่อยๆถูกลืมไป หลังจากสังหารเซลิโดนแล้วกลุ่มแฟนทอมทรูปก็ยังคงอยู่ในพื้นที่นั้นอีกสักพักใหญ่ เพราะนอกจากจะต้องจัดการกับศัตรูที่แค้นกันมานานกว่าสิบปีแล้ว พวกเขายังมีเป้าหมายอีกคนที่ต้องสะสางบัญชีแค้นด้วย นั่นก็คือฮิโซกะ แต่เป็นเรื่องบังเอิญอย่างยิ่งที่ในวันที่สามหลังจากที่เซลิโดเนชิเสียชีวิต เรือวาฬดำซึ่งมุ่งหน้าไปยังทวีปมืด ได้ออกเดินทางจากท่าเรือที่ใหญ่ที่สุดของจักรวรรดิคาคิน ตามคำบอกเล่าของพยานพวกเขาเห็นฮิโซกะและชายแต่งกายแปลกประหลาดที่ปกคลุมไปด้วยตะปูขึ้นเรือ และหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้หลบหนีไปไกลแล้ว ฟิงสอสายลิ้นพลางพูดว่า พวกเขาวิ่งเร็วมาก เฟตันดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความแค้นและประกาศว่า คราวหน้าถ้าเจอหน้ากันอีกฉันจะฆ่ามันให้ได้เลย มาจิยังคงเงียบคิ้วของเธอขมวดเล็กน้อยราวกับกำลังครุ่นคิดอย่างหนัก แต่สุดท้ายเธอก็ไม่ได้พูดอะไรออกมา ปักโนดากล่าวว่า ถ้าอย่างนั้นเราไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องกลับไปก่อน การเดินทางกลับจากจักรวรรดิคาคินไปยังเมืองเมเทอร์ซิตี้เป็นการเดินทางที่ยาวไกล แต่หลังจากที่เซตสึขาวถือกำเนิดขึ้น การเดินทางนั้นก็ไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไป คิกิใช้เซตสึขาวห่อหุ้มทุกคนไว้ จากนั้นเธอก็มุดลงใต้ดินและเคลื่อนที่อย่างรวดเร็ว ไปถึงจุดหมายปลายทางในเวลาประมาณหนึ่งวัน พูดตามตรงมันนานมากแล้วที่เธอไม่ได้มาที่นี่ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย คิกิเงยหน้ามองโบสถ์ที่เธอเคยพักในรอบการเล่นครั้งก่อน และอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจ บาทหลวงท่านนั้นแก่แล้วและเกษียณแล้วครับ คุโรโระเดินมาอยู่ข้างๆเธอมองเธอด้วยรอยยิ้มจางๆที่ปรากฏขึ้นบนใบหน้าที่ปกติแล้วสงบนิ่งของเขา ท่านน่าจะอยู่กับวุฒิสภาแล้วเดี๋ยวผมจะพาเธอไปพบท่านนาทีหลัง ท่านคิดถึงเธอมากตลอดหลายปีที่ผ่านมา โอเคฉันเข้าใจแล้วงั้นฉันจะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของคุณ เอาละเราไปพบซาลาซาก่อนดีกว่า บนถนนป๊อปปูล่ามีสุสานขนาดใหญ่แห่งหนึ่งซึ่งเป็นที่ฝังศพของผู้ที่เสียชีวิต กลุ่มคนเดินขึ้นเนินเล็กๆด้านหลังโบสถ์ผ่านพุ่มไม้และไม่นานก็พบพื้นที่โล่งกว้างอยู่เบื้องหน้า ที่นี่เป็นหนึ่งในไม่กี่แห่งในเมืองเมเทอร์ซิตี้ที่มีทิวทัศน์สวยงาม ซาราซาฉันขอโทษที่มาสาย คิกิย่อตัวลงกับพื้นและส่งดวงตาที่ห่อหุ้มไว้ลงไปยังใต้ดินของหลุมศพผ่านทางเซตสึขาว คนชั่วที่ทำร้ายคุณได้รับการลงโทษไปแล้ว ดังนั้นคุณจึงไม่ต้องกลัวอะไรอีกต่อไป แก๊งมาเฟียที่เคยล่าเด็กในเมืองเมเทอร์ซิตี้เมื่อก่อนถูกออโรรากำจัดไปแล้ว และพวกผู้มีอำนาจระดับสูงคนอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจนี้ก็ถูกกลุ่มแฟนทอมทรูปจัดการไปแล้วเช่นกัน ตอนนี้ต้นตอของความชั่วร้ายทั้งหมด ผู้ที่ฆ่าชีวิตซาลาซาก็ตายไปแล้ว และการแก้แค้นครั้งยิ่งใหญ่ก็สำเร็จลุล่วงในที่สุด ทุกสิ่งทุกอย่างจบลงในที่สุดและความสงบสุขก็กลับคืนมา อย่างไรก็ตามกลุ่มโจรแฟนทอมก็ยังคงเป็นกลุ่มโจรแฟนทอมกลุ่มเดิม ที่ยังคงทำหน้าที่ปกป้องเมืองเมเทอร์ต่อไป นี่เป็นความจริงในอดีตและจะยังคงเป็นความจริงในอนาคต ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ดีใจที่ปัญหาของคุณคลี่คลายแล้ว และฉันก็ดีใจที่คุณกลับมาอยู่กับฉันและเอาลูกาอีกครั้ง แต่ คุณพาคนมาเยอะเกินไปหรือเปล่า คิวลัวพูดไม่ออกเขาเพิ่งได้รับโทรศัพท์จากน้องสาว เมื่อจู่ๆก็มีคนห้าหกคนบุกเข้ามาในบ้านที่พวกเขาอาศัยอยู่ และพวกเขาก็ไม่ได้ยั้งมือเลยแม้แต่น้อย ไม่ต้องห่วงรายละเอียดหรอก ฟิงหัวเราะเบาๆแล้วตบไหล่คิวลัว ฉันจำได้ว่านายเป็นน้องชายของพี่สาว งั้นนายก็คือเฟตันและลุงของฉันสินะ ยินดีที่ได้รู้จัก เฟตันซึ่งมักกระตือรือร้นที่จะชมการแสดงที่ดีอยู่เสมอ จึงพูดแทรกขึ้นมาด้วยความสนุกสนานว่า ถ้าอย่างนั้นโปรดดูแลผมด้วยนะครับ คุณลุง คิวลัวถึงกับพูดไม่ออกและรู้สึกหงุดหงิดเล็กน้อย ลุงของคุณเป็นใคร เอาลูกกับฉันไม่มีหลานชายที่อายุมากขนาดนั้น ใช่แล้วใช่แล้ว พวกคุณไม่มีความละอายบ้างเลยเหรอ ที่จริงแล้วคุณคิกิก็เป็นแค่แม่บุญธรรมของคุณเท่านั้น ไม่ได้มีความสัมพันธ์ทางสายเลือดกันเลย อัศวินก้าวออกมาและยืนอยู่ข้างคิวลัวทันที เอาละพี่เขยอย่าไปฟังเรื่องไร้สาระของพวกนั้นเลย หกสิบสี่ ขีดตั้งขีดตั้ง คิวลัว นี่มันก็เหมือนกันเป๊ะเลยไม่ใช่เหรอ แถมยังหยิ่งยโสกว่าด้วยซ้ำ คิวลัวที่กำลังปวดหัวอยู่ขยับริมฝีปากเล็กน้อยแล้วพูดว่า ถึงแม้คุณจะเป็นพ่อครัวที่ดีแต่ฉันก็ยังไม่ยอมรับคุณเป็นพี่เขยหรอกนะ นักดาบตอบอย่างร่าเริงว่า จริงเหรอ ขอบคุณสำหรับคำชมนะฉันจะตั้งใจฝึกฝนต่อไป คิวลัวพูดอย่างฉุนเฉียวว่า ฟังครึ่งหลังด้วย ฟิงสอ เฮเจ้าจิ้งจอกตัวไหนกันที่กำลังแสดงละครอยู่เนี่ย มันไร้สาระจริงๆ เฟตัน ชี้นั่นแหละเหตุผลที่ฉันพูดไปก่อนหน้านี้ ว่ากำจัดคนอันตรายให้เร็วที่สุดดีกว่า เคิร์ตเฝ้ามองทุกอย่างจากด้านข้างอย่างเงียบๆสายตาของเขาไม่เป็นมิตร คนที่พาน้องสาวของฉันไป คือศัตรู ว่าแต่ฉันได้ยินมาว่าพวกคุณกำลังจะเดินทางรอบโลกเหรอ นักดาบยังคงหน้าด้านรอยยิ้มของเขายิ่งสดใสขึ้น ฉันขอร่วมเดินทางด้วยได้ไหม ฉันมีประโยชน์มากเลยล่ะ คิวลัว หืม ฉันคงไม่ตอบหอรออกอ ดวงตาของอัลลูกาเป็นประกาย ท่านอัศวินจะไปด้วยเหรอ ฉันรอไม่ไหวแล้ว คิวลัว คิวลัว เจ้าคนเจ้าเล่ห์เจ้าไปติดสินบนอัลลูกาตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ห้องนั้นเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและการสนทนาที่ร่าเริง และฉีฉีก็ได้รับอิทธิพลจากบรรยากาศนั้น ดวงตาของเธอจึงย่นเป็นรอยยิ้ม ถึงแม้ว่านี่จะเป็นเพียงโลกในเกม แต่เธอก็คิดว่าเธอจะไม่มีวันลืมช่วงเวลานี้ คราวหน้าไปเที่ยวด้วยกันทั้งกลุ่มเลยดีไหม ท้ายที่สุดแล้วจุดประสงค์ดั้งเดิมของทุกคนที่ก่อตั้งคณะละครนี้ไม่ใช่การออกทัวร์รอบโลกหรอกหรือ